สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ชบาสิพาอ่าทอดแบบมีได้อพี่น้องกินคือจังสาหร่ายนี่แหมเวลาที่เฮาทอดแล้วแบบทอดกรอบๆมันสิเอาไปโรยรสดีรสหยังซี้มันสิคือจังเฮากินสาหร่ายเด้อพี่น้องเด้อวันนี้แม่ชบากับพี่เต๋อก็ได้มาเฮ็ดคลิปอ่าสาหร่าย <laughs> ทอดสาหร่ายกินเองจ้าพี่น้อง มันสิอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อมันสิโดดตับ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 พุ่นเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งว่าอ่าเฮาสิได้กินบ่หรือว่าเฮาสิยกเลิกแผนการนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่ามันมันเกิดมันกระเด็นแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง
ใส่ sample
ได้ละใบหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือใบทดลอง
พี่น้องบัดนี้เสียวเสียวลงเบิดบ่เบิดดอกเอาเท่าละหน่อยแล้วก็เอาฟ้าปิดไว้แล้วก็เอาฟ้าปิดไว้เด้อแต่ว่าจะแช่ไว้โดนมันจะไหม้แน่นอนเคยลองแล้ว
เออเอาลงแล้วไปเลย บ่เบิดเออเออ แม่นมันมันใหม่เร็วมันใหม่เร็ว
บัดนี้แห้งมีน้ำบัดนี้เอาน้ำกันมันบ่แห้งบ่ถือกันเด้อบัดนี้เด้อ
เตรียมพี่เตยเตรียมจับฟ้าไว้น้ำมือหนึ่งถิ่มมือหนึ่งจับ
โอ้ย
เขาเต้นไปพี่น้อง
ไม่สบายกะย่านอย่างเอ้ามีการมาปวดมันคือสาหร่าย
ก็สิได้แต่ละรอบ
ผู้ใดอันอยากลองซิม
มันทันได้สุกทั่วตลอดพี่เตย
แต่รู้สึกว่ามันแบบมันใบอ่อนไก่สิแก่แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้
มา
ก็เลยรู้สึกว่ามันสุกบ่ทั่วเดี๋ยวลองมาอีกกันว่ามันสิสุกทั่วบ่เด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภสุคนจ้าวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้พี่เตยชาสาวกับแม่ชบาเขาจะพามากินสาหร่ายทอดนะคะ <laughs> สาหร่ายทอดด้วยตัวเองนะคะพี่น้องใบบักมี่อ่าใบบักมี่ทอดเด้อใบขนุนทอดเนาะพี่น้องเนาะอู้ก็จะได้กินเมนูยากยากหลายเด้อพี่น้องเด้อเมนูนี้น่ะเขาจะเอาซื้อไปทอดกินกับลาบเป็ดมันเข้ากันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาสิเอามาทอดกินเล่นๆคือจั่งสาหร่ายพี่น้องมา
ก็สิทอดแล้วก็ตาโปแล้วพี่น้องเอ้ย
มาสิ <laughs> เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเอาเอารสดีโรยบ่เอารสดีโรยก็ได้จ้าแต่ว่าคันเราเอารสดีโรยมันสินัวอืออืมกรอบอืม
มันจะแซ่บ อืม
แบบ
กรอบดี
นะ แซ่บไหมพี่น้องอืม
ใบอ่อนเด้อทอดทอดแต่ใบอ่อนจ้ะ
อืม เออ ลองเอาใบแก่ กับใบอ่อนมาทอดเบิ่งนะจ้ะ
ใบใบแก่มันจะขมมันจะบ่แซ่บ
ฮะ ใบแก่ มันสิบ่ค่อยแซ่บตาม ใบอ่อน
แต่ใบอ่อนนี่มันจะคือสาหร่ายเลย
มันจะพี่น้องเอาไปเอาใบอ่อนนะจ้ะ อืม ครับ ถ้าผู้ใดว่ากินรสดี บ่กินชูรสบ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเนาะผู้ใดกินนะคะใส่รสจ้ะมันแซ่บ
มันจะแตกตบๆในเวลาทอด
มันเป็นใบไม้ไหมใบไม้มันสดมันบ่พอมันถึกน้ำมันน่ะมันก็เลยกระเด็น
ใบบางอย่างเนี่ยคือสาหร่ายคัก
ค่ะ
ไม่เป็นตาแซ่บปะ
กินกับลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะมาบ่
เบิ่งน้ำมัน
กินกับลาบเป็ดคือสิแซ่บ
ลาบเป็ดเพิ่งกินไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
มา
บ่มักลาบเป็ดไหมเป็นหยังบุ
ค่ะ ทำไม่อยากให้มันมันเลยเอาเอากระดาษซับออกแล้วพี่น้อง ว่า แม่ชบากับพี่เตยห้อน กินไปรด อ๋ออันนี้บ่กรอบอืมกันทอดทับ บ่ได้ที่ มันสิบ่กรอบ
อันนี้ตอนแรกตอนแรกยังบ่รู้ขนาดไฟเด้อจ้ะ
อืมอืม มันยังบ่กรอบปานใด เรามันก็แซ่บคือเก่า ครับ บ่รู้ว่าใบอื่นทอดได้บ่บ่เคยกิน
แต่ใบนี้มันกินอยู่แล้วเอาไปทอดกินกับลาบเป็ด
ครับพี่น้องครับ ใบบักมี่อิหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นใบบักนี่มีแบบใดก็ได้แต่ว่าเน้นว่าใบต้องอ่อนถ้าใบแก่มันสิขมมันสิบ่แซ่บจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บกินรสมันสิคือสาหร่ายเลยพี่น้อง
แต่ว่าบางคนก็มักใบแก่
แม่นบ่บางคนก็มักใบแก่นำบางคนก็ว่าเออใบแก่แซ่บแต่พี่เตยกับแม่ชบามาลองเบิ่งแล้วใบอ่อนแซ่บกว่าเด้อพี่น้องเด้อคือสาหร่ายเป๊ะเลยพี่น้อง
อือ ลองมาดูนี่ใบยังไงนี่
ครับ
มีมีภาษาญี่ปุ่นนำเสนอบ่จ้า
นี่อ่ะ ภาษาญี่ปุ่นเวลาคำมันสื่อคำว่า หับปะ
หับปะ
หับปะแปลว่าใบไม้ อืมหับปะ
หับปะสุโกยโออิชิ
คืออยู่ในบ้านแล้วพี่เหรออืม อืม ทางยานี่เข้าไปทอดที่บ้านพี่เตยด้วยจ้ะ ก็เอามากินบ้านแม่ชบา
ไม่ว่าข้ามไป
อืมอำแปง
ข้ามไป
อื ม อืม ไม่กวาดก็เป็นฉากหลังดีดี
มาดูคลิปไม่กวน
เอารสดีอีกจังหน่อยนะ
ข้ามไป
รสดีทำไปเตย เอารสดีใส่อีกหน่อยหนึ่งกันด้วยพี่น้องอืม คนมากินรสดีนะ
โอ้ยนัวนัว
ผู้ใดมากินละวะผู้ใดบ่มากินก็ว่าเหม็นคาว <laughs> มาพี่น้องมาบ่ อู้คือใส่ร้ายแต่
เอ็นมักเต้รสดี
อืมเอาก็สั้นออกคันหลายพอ
มันบุกเค็ม
สั้นออกอืมอืมอืมื
อ ม มันเป็นยังดอกใบใบใบแก้เงี้ย
ใบเดียวก็ไม่อยากให้ตกด้วยพี่น้องเพราะมันทอดยาก อืม ทอดยากพอพี่น้อง ทอดแล้วแล้วนะเสร็จน้ำมันยาก เสร็จน้ำมันอ้อมบ้านอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำมันหนังน้ำหยังอ่ะ เต็ม
คำไปแล้วก็ สุโกโออิชิพร้อมกันแล้วไปลง ติ๊กต็อก <laughs> เออหาไปงามๆกัน มา
รสไอศกรีม
คำไป
ทำไป อืม
อืม すごい美味しいね。
อืม
すごい美味しいけど。
พี่ตึกก็บอกทำไม อ่ะเอาเอามาค่ะเอากัน
โอ้ ปากมันเงียบเงียบอยู่
เอาพร้อมกันกันพี่น้อง มา
อืม คำปา
ทำไป
すごいโออิชิ
โก้ยโออิชิอืม
บักมันมา
มาแล้วเนาะ หาใบมัน บ่ใหม่ก่อนพี่น้อง
สิเบิดละใบบักมี
น้ำมันก็หลายหลายพี่น้อง
ลายจริง
ซับก่อนนะจ๊ะซับก่อน
อู้ กรอบ
ผู้ใดสิกินอ่ะ
ฟังเสียง
ให้ซับก่อนเด้อน้ำมันอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์
เอออ่า ใบบักมีทอด
อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบนี้ครับ
ทำให้อยากรู้ว่ามันคือสาหร่ายอีหลีบอกมาซิมได้เลยจ้ะ เอาตะเก็บมาตะเก็บมาทอดซิมได้
แม่นพี่น้องบ้านเฮาเนาะแบบมีอยู่ไสก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่ามันแซ่บก็ ลองไปเก็บมา แล้วขออนุญาตคลุกกันเด้อพี่น้องเด้อ คลุกให้มันเข้ากันก่อน
อุ้ยไม่สบายเฮ็ดเหี้ยอีกแล้ว
เฮียแล้วบ่ เอาบัดนี้รสดีก็สิคือสิเข้ากันแล้วล่ะ
แต่นั้นมันเงียบเงียบอยู่เนาะ
อันนี้สิกินบัดสุดท้ายเด้อนี่พี่น้องเด้อ บ่ไหวแล้ว น้ำมันเงียบ
โซ่ไกลๆแน่
หืม
จะได้เห็นจะได้เห็นความกรอบ
ได้แบบใดอยู่เนี่ย
เอ เอสเอ็ม
หืม
อาร์ ไหม
ไปแล้วพี่น้องแบบ ไปแล้วจ้า
ถือไปเค็ม
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยจ้า อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย